รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สถานีวิทยุโทรทัศน์ไทยทีวีสีช่องสามภูมิใจเสนอณเดชน์เจมส์จิใหญ่ฟัดเล็กมหากาพย์สงครามหล่อ ให้เสียงภาษาไทยโดยพันธมิตร ยกที่สี่เริ่ม ถึงยกสุดท้ายในการจีบสาวแล้วพี่มีทีเด็ดอะไรเอาออกมาสู้กันเลยดีไหมจ๊ะแน่ใจใช่ไหม ทีเด็ดมัดใจสาวของฉันคือทำให้เธอมีความสุขมากที่สุด พาเธอไปทุกที่ที่เธออยากไป ถ้าบรรยากาศเป็นใจเมื่อไหร่ ก็เผด็จศึก <laughs> อือหือมันโหดไปพี่ ต้องมีชั้นเชิงหน่อยสิ มาจะทำให้ดู ถ้าอยากให้สาวหลงต้องทำให้เธอมีความสุขเหมือนอยู่ในเทพนิยาย และผมก็จะเป็นคุณชายสุดหล่อพาเธอเต้นรำและมองตากัน จากนั้นเราต้องปิดจ็อบด้วยการใช้มันยาหนุ่มเพื่อมัดใจเธอแบบนี้
เลย
โอ้ย
นั้นทำให้คนเปลี่ยนไป สิ่งหนึ่ง
อ๋อ
ใน
เมื่อคืนเจมออกสเต็ปช้าๆมากไป
ยังไงก็ไม่
<laughs> เจ็บเลย ทำไปได้ โอเคเกมจบแยกย้ายคงไม่ได้เจอกันนะสินะ เป็นไรหรือเปล่าฮะ ถ้าไม่มีพี่แล้ว ผมจะอยู่ยังไงหืม นี่คิดอะไรกับฉันหรือเปล่า ถ้านายคิดให้ทำปากจู
ถ้าทำจริงนะมีเฮ อย่านะ ว้าย เจมส์จิ
จิ้นเลย
ให้ความรัก มันเติบโตในใจ ปลูกมันไว้ ในส่วนลึกที่สุดในใจอยากจะขอ ยืนอยู่ใต้ร่มเงากับเธอเรื่อยไป